พระพุทธรูปสุโขทัยหลวงพ่อแดงการนำพระพุทธรูปที่ตนเลื่อมใสหลบหนีออกจากสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยในภาวะสงครามต้องทำกันโดยการผูกแพแล้วนำพระพุทธรูปนอนบนแพมัดจนแน่นหนาด้วยหวายแล้วคว่ำแพให้องค์พระพุทธรูปอยู่ในน้ำเพื่อเป็นการอำพรางทั้งข้าศึกศัตรูและผู้คนทั่วไปมิใช่กระทำการกันอย่างเอิกกระเริกด้วยเหตุนี้จึงน่าเป็นที่มาอันสำคัญของตำนานเรื่องหลวงพ่อแดงลอยน้ำมาและรวมทั้งตำนานการลอยน้ำมาของพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงอีกหลายหลายองค์ในประเทศไทย หลวงพ่อแดงถูกชะลอลงมาจากกรุงศรีอยุธยาทางแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนการเสียกรุงขณะล่องแพมาใกล้ท่าน้ำวัดราชสิงขรด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากเนื่องจากเป็นฤดูน้ำหลากทำให้การควบคุมแพเป็นไปด้วยความยากลำบากแพเกิดเสียหลักและกระแทกฝั่งจนแตกทำให้หลวงพ่อแดงจมลงฝั่งตรงข้ามกับวัดราชสิงขรและยังไม่สามารถนำหลวงพ่อแดงขึ้นจากน้ำได้คงปล่อยให้จมอยู่ในน้ำจนกระทั่งหน้าแล้งฤดูน้ำลดชาวบ้านจึงได้ช่วยกันนำหลวงพ่อขึ้นจากน้ำอัญเชิญขึ้นมาสู่วัดราชสิงขรประดิษฐานอยู่กลางแจ้งปรากฏว่าเมื่อชำระล้างคราบตะไคร่น้ำออกแล้วเกิดสนิมแดงขึ้นจับทั่วองค์หลวงพ่อชาวบ้านจึงพากันนิยมเรียกท่านว่าหลวงพ่อแดง ปรากฏกิตติศัพท์ด้านความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือและนับถือเลื่อมใสโดยเฉพาะความเชื่อเรื่องการบนบานศาลกล่าวแล้วมักได้สมปรารถนาเสมอหลวงพ่อแดงจึงเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่ประจำวัดราชสิงขรที่มีผู้คนนับถือกันทั่วไป หลวงพ่อแดงเป็นพระพุทธรูปเนื้อสำริดปางมารวิชัยหน้าตักกว้าง 2.10 เมตรความสูงวัดจากฐานขององค์พระถึงยอดพระเกศ 2.90 เมตรศิลปะแบบอยุธยามีอิทธิพลศิลปะสุโขทัยปนที่มีความงดงามมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพักตร์จนขนานนามท่านว่า หลวงพ่อพระสุโขทัยจนกระทั่งบัดนี้ ด้วยปรากฏว่ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพระองค์ทรงใช้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเส้นทางไปมาจากกรุงธนบุรีและกรุงศรีอยุธยาผ่านท่าน้ำวัดราชสิงขรสู่ปากน้ำแล้วสามารถเดินทางต่อไปยังหัวเมืองต่างๆจนกระทั่งต่อมาเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าตีแตกในปีพุทธศักราช 2310 กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพร้อมทหารหนีพม่ามาขึ้นที่ท่าน้ำวัดราชสิงขรได้โดยปลอดภัยจึงเสด็จขึ้นนมัสการหลวงพ่อแดงและข้อนี้เองที่เป็นสาเหตุให้เสด็จมาทรงสร้างอุโบสถขึ้นใหม่และทรงสร้างวิหารถวายหลวงพ่อแดงเป็นการส่วนพระองค์